กราบสวัสดีงามครับพี่น้องเข้าไปเห็ดหวานครับพี่น้อง เป็นหวานสำเร็จแบบแบบ เขาเอิ้นหยังกันนะบ่เขาเอิ้นหยังแบบแบบเขาก็ว่าบ่กินหรอก หยังกันนะ แปรสภาพมาแปรสภาพหวานบักมี่ครับพี่น้องบักมี่บักมี่ บักมี่ครับ พอแกะบักมี่กัน แกะบักมี่ แกะบักมี่เสร็จปึ๊บ โอ้ใส่หวานครับพี่น้องหวานสำเร็จ นะหวานสำเร็จ อืมพี่น้องเลย แล้วเราก็ส่งใส่กันโอ้โหพี่น้องเลย หวานบักมี่พี่น้องหวานบักมี่ เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอด หวานบักมี่ ไปพี่น้อง อืม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับพี่น้อง ช่องทุลักทุเลครับ ฝากกดไลค์นะครับ สวัสดีครับ